เนาะ
<chuckles>
อ่ะพี่เวียร์ถามถึงภาพเลยค่ะที่เบลล่าลงหลายๆคนมองว่าแบบเออเป็น
สื่อถึงพี่เวีย
หมายถึงพี่เวียร์อะไรอย่างงี้ที่เป็นรูปหัวใจ
ครับผม
ที่เป็นห้องกระจกอะ
อ่า
อ่ะเหมื อนใช่เราไหมคะ
ไม่ใช่ครับ
<laughs> น้องบอกไหมคะว่าน้องแบบจะพูดถึงใครอะไรอย่างงี้
อันนี้เราก็แชร์
เขา เขาบอกว่ามันสวยดีอะครับ
เออ
แบบไม่ได้คิดอะไรอะไรเงี้ยคือ
เออ
เออ
ตอนแรกถ่ายไปก็ไม่รู้ว่า ยังไม่ได้อ่านด้วยซ้ำว่าประโยคนั้นแปลว่าอะไรอะไรเงี้ยมั้ง
เออ
อันนี้เขาบอกว่าพี่เวียไปถามหรือว่าน้องเขาไม่บอกเองหรือยังไง
ไม่ได้ถามเลยครับ
ไม่ได้ถามเออ
ใช่ครับ
เออเหมือนคนอืม
เหมือนแฟนคลับก็ไปแฮชแท็กว่าแบบเป็นพี่เวียร์กับน้องเบลล่าอะไร
อ๋อไม่ใช่ๆเขาอาจจะแบบเห็นว่ารูปสวยดีอะไรเงี้ยถ่ายลงแต่ว่าไม่ได้แบบมีความหมายอะไรครับ
อา เออ
แต่คนก็เชียร์ว่าให้เป็นแบบว่าชื่อพี่เวียอะไรอย่างเงี้ยไหมคะ
อ๋อก็ขอบคุณครับ
<chuckles>
อย่างคนก็จับผิดด้วยพี่เวียร์ว่าวันนั้นพี่เวียร์ก็ไปด้วยกับเขาอะไรอย่างงี้ในร้านนั้น
<chuckles> ครับใช่ครับใช่ครับ
อันนี้ก็คือไปเฝ้าเขาหรือไงคะเขาบอกชื่นชม
เปล่าครับผมก็ไปถ่ายรูปไปอะไรเพราะผมก็รู้จักเพื่อนๆเขาอยู่แล้ว
เออ อาเขาเหมือนมีคนบอกว่าแบบเฮ้ยแฟนดูแลดีเนาะผู้หญิงคุยกันก็ยังมานั่งเฝ้าอะไรอย่างงี้
โอ๊ย
<chuckles>
ไม่ขนาดนั้นครับ ไม่ขนาดนั้นก็คือ เราชอบถ่ายรูปไง
ค่ะ
เราก็ได้กล้องมาใหม่อะไรเงี้ยแล้วก็เขาบอกว่าร้านเนี้ยสวยอะไรเงี้ยแล้วแบบแต่น้องตอนนั้นก็ผมยังอยู่กับเพื่อนๆเขาครับน้องยังมาไม่ถึงอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อืม
เหมือนช่วงหลังดูไปไหนมาไหนด้วยกันบ่อย
อา
ไม่ค่อยครับไม่ค่อยไม่ค่อยไม่ค่อยเลยอะช่วงนี้แบบงานทำงานตลอดเลยครับ
อืม อืม
เป็น
ปกติแล้วเป็นคนหวานอะไรอย่างเงี้ยนะคะพี่เวียแบบ
จริงๆ
ใช่ครับ
ถ่ายรูปให้ก็
คู่จริงๆคู่เราหวานไหมคะ
ก็เรื่อยๆครับเรื่อยๆ
ดูหวานเรื่อย
เรื่อยๆเรื่อยๆไม่ได้หวานไม่ได้หวือหวานะครับ
อา
ก็ เจอบ้างคุยบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าคือช่วงนี้แบบ
อา
โอ้โฮซีรีส์ภารกิจรักเนี่ยแบบเหมือนโดนคำสั่ง
<chuckles>
เร่งมาให้ออกอากาศก็เลยต้องแบบ
รีบถ่ายเนาะ
ตอนนี้คือต้องเทอีกเรื่องหนึ่งให้เรื่องนี้เรื่องเดียวเลยอะเหมือนถ่ายแบบ6วันอะไรเงี้ยครับ
อืม
แต่เท
ก็เลย
งานเยอะแล้ว
เวลาให้เบลล่าด้วยไหม
ยังไม่ค่อย
งะ
คะ
ได้เจอเขาก็เลยช่วงนี้ยังไม่ค่อยมีเวลา
เขามีให้กำลังใจอะไรบ้างคะช่วงนี้แบบพี่เวียถ่ายงานหนักเนาะ
เออ ทำงานหนัก
ก็มีครับแต่เขาก็รู้ว่าเวลาเราทำงานเนี่ยมันสนุกไงครับ
อืม
คือ พอทำเยอะๆมันก็จะเข้าเส้นเนาะ
อืม
ก็เขารู้ว่าเราชอบแต่เขาก็ถามว่าแบบถ้าแบบมันมีอะไรที่มันแบบ โลดโผนมากหรือว่าต้องเล่นที่แบบระเบิดหรืออะไรเงี้ยก็ให้แบบถ้าไม่ไหวก็อย่าไปเล่นอะไรเงี้ย
อืม เออ
เออคือเขาก็
ก็แบบ
มีความเป็นห่วงเนาะ
เป็นห่วงเราอย่างเงี้ยเหรอ
เพราะว่าผมเคยแบบบาดเจ็บอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ก็จะแบบเคยเล่าให้เขาฟังว่าโอ๊ยไม่เล่นเองไม่ไหวแล้วตอนเนี้ย
เขาดูเป็น
เออ
อืม
ห่วงเราเนาะ
ก็เป็นห่วง
เขาดูเป็นห่วง
<laughs>
<laughs> ก็ดูเขาเป็น
เราอะไรอย่างงี้
ก็
ห่วงมาก
เขาก็คงแบบไม่อยากให้เราแบบเป็นอันตรายอะครับเพราะว่าจริงๆแล้วอาชีพเรามันก็ต้องดูแลตัวเองอะไรเงี้ยแต่บางทีเราก็แบบผู้ชายครับพอเล่นแล้วมันสนุกอะมันอยากเล่นเองอะอยากจะบู๊
อืม
อืม
เองอยากจะกระโดดตรงนู้นตรงนั้นเองอะไรเงี้ย
อย่างเขาบอกมามีเชื่อไหมคะเชื่อเขาไหมคะ
จริงๆเราเชื่อเขาไหมอะในคำเขาเตือนอย่างงี้
จริงๆพอเล่นละครจริงๆมันก็ลืมทุกอย่างครับ
อืม
ว่าต้อง save ตัวเองครับเพราะมันก็แบบมันเข้าเส้นอะมันเล่นแล้วมันแบบอินอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม ที่เนาะ
อืมเคยมีแบบบาดแผลกลับไปแล้วโดนว่าไหมคะ
ใช่ เขาไม่ค่อยเห็นหรอกครับผมไม่ค่อยโชว์ครับ
<chuckles>
ผมบอกโอ้ช่วงนี้แบบระบมอะไรอย่างเงี้ยก็แค่เล่าให้ฟังเฉยๆแต่ว่าไม่ได้แบบเอาไปอวดหรือว่าอะไร
เออ
เขาก็แค่แบบให้ระวังตัวอย่างงี้เนาะ
ใช่เพราะว่า มันก็ มันก็น่ากลัวนะครับ พวกละครแอกชันพวกเนี้ยถ้าเราพลาดแล้วก็อะไรอย่างเงี้ยก็ต้องแบบพยายามระวังอะไรเงี้ยครับ
แอบปลื้มไหมคะดูว่าเป็นห่วงเรา
ก็จริงๆก็ควรจะเป็นห่วงอะครับ
เออ
เพราะว่า
เพราะอะไรคะ
ไม่เพราะมันแบบเพราะว่ามันเป็นละครแอกชันมันอันตรายครับ
อันตราย
คือขนาดเพื่อนๆหรือผู้กำกับเองก็ยังเป็นห่วงว่าถ้าอันนี้ไม่ไหวก็ไม่ต้องเล่นเองนะอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อย่างพอทำงานหนักงี้เขามีงอนบ้างไหมคะแบบไม่มีเวลาให้กันอะไร
อะ
ไม่ครับ
อืม
ไม่เพราะว่า ต่างคนต่างทำงานเนาะ
อืม
เราก็แบบ หาเวลาบ้างแต่ว่านานๆทีได้เจอกันบ้างแต่ว่าก็แบบ เราไม่ได้ซีเรียสครับว่าเราต้องเจอกันบ่อยเพราะว่า เรายังอยู่ในวัยทำงานครับ
เออ
เออ
คือนอกเหนือจากการทำงานเนี่ยเราก็พักผ่อนบ้างเจอบ้างอะไรเงี้ย
พองานเยอะแล้วความหวานมันลดลงไหมคะ
จริงๆแล้วเหรอครับคือก็เรื่อยๆนะ ก็คงไม่ลดลงหรอกก็คงเรื่อยๆไป คงที่ครับ <chuckles>
หลายคนก็ยังเชียร์เนาะเมื่อไหร่จะเรียกแฟนสักทีดูหวานตลอด
ก็ดีครับขอบคุณทุกคนมากครับที่แบบที่คอยเชียร์อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า เราก็ยังแบบเหมือนเดิมครับ
เรียกว่าอะไรได้แล้วครับพี่เวียร์ตอนนี้
ก็เหมือนเดิมอะครับ
เหมือนเดิมคืออะไรคะ
ก็คุยกัน
หวานใจได้ไหมคะไม่เป็นแฟนเป็นหวานใจอะไรอย่างงี้
ก็คนพิเศษก็คน
<laughs>
ยังเป็นคนพิเศษอยู่
จริงๆมีเรียกคำแทนกันไหมว่าเรียกว่าอะไรยังไงคู่เรา
ครับ ก็เรียกน้องครับเรียกคุณ ครับ เรียกคุณ
จริงๆมีคุยกันไหมคะว่าถ้าเสร็จตรงนี้จะไปเที่ยวไหนกันหรืออะไรอย่างงี้ไหมคะ
ยังครับยังแต่ผมมีทริปของผมอยู่แล้วครับที่ผมไป
อืม
เรื่อยๆอยู่แล้วครับ